สบายดีจ้า ไข่มุกสบายดี อายุบรรวานแน่ ทักทายพี่น้องแน่ บ่เห็นเด้อละอายุหวานแน่ จ้า ไข่มุกมาแล้วเด้อเนาะ ไข่มุกหายไข้แล้วเด้อเนาะ บ่เห็นกันโดดเนาะพี่น้องเนาะ จ้าเอ้ย ไข่มุกมาแล้วเนาะ หายไข้แล้ว น้ำหนักก็ลงเลยแม่ น้ำหนักลงเท่าไหร่ น้ำหนักลงสองโลเลยเนาะ กินข้าวบ่ได้ เป็นไข้หวัด ทั้งหวัดทั้งไอ ว้ายอาทักทายพี่น้องเลยคิดฮอดไข่มุกบ่ไข่มุกมาลิ้นโซพี่น้องเด้อนี่เด้อเนาะ ส่วนนางเอื้อยเนาะ บ่อยู่แล้วนางเอื้อยไป กับเท้าทรายแล้วเนาะไปยามลูกเรือเนาะโอ้ยไปกัดเหียงลูก โดยลิ้นซื่อๆลูกหุ่นได้อีหยังกะกัด ของลิ้นนี่นะพี่น้องได้ล้างทุกมื้อ เพราะนางมักกัด คือกันกับเอื้อยเพิ่นตอนเอื้อยเพิ่นยังน้อยเลย คือกันเลยสองไอ้น้องนี่เลยเนาะ ไข่มุกก็มาแล้วเนาะ หายคิดฮอดไข่มุกเด้อเนาะ หวาย โอ้อยู่ ไอ้ยิ้มมาหวานเนี่ย ไอ้ยิ้มหวานเนี่ยเอาตบมือก่อน บูม อาจารย์เอก่อนให้ไหนจ้าเอ จ้า กิ๊กอุ้ย อุ่น ลิ้น คนเดียว วันที่สิบสี่ อาทิตย์หน้านี้ไข่มุกก็จะได้อันปีหนึ่งแล้วเด้อเนาะ ไข่มุกจะได้ปีหนึ่งแล้ว เป็นสาวน้อยแล้วนี่นะสาวน้อยหนึ่งปีแล้ว อุ้ยเฮ็ดอีหยังเฮ้ย อี อุ้ย เฮ็ดอีหยัง น้ำเตยใส่น้ำเตยแน่ น้ำเตยโยดอยู่ว้าย อะตาเออีแม่นะ ตาเออีแม่แน่มาโซพี่น้องไว้เนาะไข่มุกก็คิดฮอดเด้อเนาะ เจ้ย โดย ไปเลยเอ้า ลิ้นเลยลูก ลิ้นเลยเนาะ อยู่น้ำแม่เนาะ อยู่น้ำแม่สองคน พ่อกะบ่ได้พักเวียกเนาะพ่อ บ่ได้มาซ้ำ อยู่น้ำแม่เนาะเอื้อยก็บ่อยู่เนาะเท่ายิงเท่าซ้ายไปยามลุงเนาะแอะแอะลูกบ่อมบูบ่เฮ็ดเอ้ย โนโนลูกโนโน โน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 โดยอะตะตะกัน จะเอมากัน เอ้ยพุ่นบ่อมลูกบ่อม อุ่นไปแล้วอุ้ย สิไปทางไหนสิไปทางใด เอาคันเลยคันเลยคันเลยไปเลยไปเลยสิลูกยาง เคยเฮ็ดเทื่อหนึ่งแล้วเนาะเคยลุกยางเทื่อหนึ่ง แล้วเพิ่นล้ม แล้วเพิ่นก็บ่กล้าเลยพี่น้องมีแต่ลุกขึ้นแล้วก็ บ่กล้าย่างปานใด โดย อุ้ยแม่ว่าบ่อมลูกแอะแอะโดยเอาเอาซิเก้นซะ ซิเก้นไปหาแล้วเด้อ ว้ายเป็นตัวยังไปหาพุ่นน่ะอุ้ย อุ้ยโยยตะ กี้ อุ้ยโยโอ้ทับ ทับซิเก้นเลยซิเก้นเจ็บแล้วหันเอาซิเก้นไง เอาซิเก้นเอาซิเก้นใส่กระตาเด้โนโนลูก โดยนี่ซิเก้นไปหาแล้วโดย แพงแพงเลยแพงซิเก้นเลยอุ้ยบินเบิดเบิดไปเลยแล้วเอาเนาะคลิปนี้ไข่มุกกะมาทักทายพี่น้องหายคิดฮอดเด้อจ้าเอก่อน จ้าก่อน วันนี้อีแม่เฮ็ดให้อีแม่สิเฮ็ดมันบินไปหาเด้อจ้าเอพี่บายบายพี่น้องก่อน จิ๊บเอ่อเอาคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ไข่มุก ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินดาไข่มุกให้น้องไข่มุกจินดาเด้อเนาะขอบใจหลายๆเด้อ thank you บ๊ายบายกันบ๊ายบายให้ได้ไดบ๊ายบาย บายเด้อบ๊ายบายเด้อพี่น้องขอบใจหลายๆ